สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาทำตอบคำถาม Q and A เออวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็คัดเลือกคำถามมาประมาณสิบคำถาม ซึ่งเอาให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะ มันเป็นคำถาม แล้วก็จดมาเอาแบบนี้ ว่าเราใช้โทรศัพท์โทรศัพท์ถ่ายทุกคน โอเคใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เริ่มที่คำถามที่หนึ่ง มีสัตว์เลี้ยงกี่ตัว สัตว์เลี้ยงพวกสุนัขพวกแมว มีสุนัขอยู่สองตัว เออจะไปแบบรวดเร็วรวดปื๊ดรวดปื๊ดเลย มีแค่สิบคำถาม คำถามที่สอง อายุเท่าไหร่ อายุสิบสองปีมั้ง คำถามที่สามนะทุกคน ชื่ออะไร ชื่อโม หรือจะเรียกว่าแตงโม แต่ทุกคนชอบเรียกว่าโม โอเคนะ <laughs> คำถามที่สี่ ไม่ชอบกินอาหารแบบไหน พวก ไม่ชอบกินอาหารอะไร แบบไหนเหรอ ความเข้าใจของเราก็คือ ไม่ชอบกินอาหารอะไรนะ ไม่ชอบกินเอ่อแกงหน่อไม้ เข้าใจไหม แต่กี้ชอบ วันนี้กินแล้วมันอ้วกแตกไง ก็เลยแบบไม่ชอบกินเลยนะทุกคน อันนั้นที่ห้าชอบกินน้ำอะไร ทุกอย่างทุกประเภท เข้าใจไหม ชอบกินน้ำทุกอย่างทุกประเภท <laughs> คำถามที่หก หกนะ ชอบกินอาหารแบบไหน ชอบกินส้มตำ ผัดกะเพรา ก๋วยเตี๋ยว ชอบกินทุกอย่าง เนื้อย่าง เนื้อย่างแห้งคักนะทุกคน แห้งคักเลยนะ <laughs> คำถามที่เจ็ดมีแฟนยัง ไม่ ยังไม่มีแฟนนะทุกคน น้องก็พูด no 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 <laughs> คำถามที่แปดอยู่ปไหน อยู่ปหก อยู่ปหก เออ เอาหมวกไปได้แล้ว <laughs> อย่ามากอดกวนเลยนะ คำที่เก้าอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดขอนแก่น แบบเอ่อคำถามที่สิบอยากให้ทำคลิปกินสีแดง
กินสีแดงอะไรเหรอ
โอเคได้ เราทำสีเขียวแล้วจะไปกินสีแดงออกไปได้แล้ว หน้าน่ะ หน้าอ้วนๆไหนมาดูเหนียงสิ จับมาดูเหนียงเลยนะ ไหน ไหนโชว์เหนียงหน่อยสิ <laughs> ออกไปได้แล้วโอ้อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้นะคำถามที่สิบให้กินอาหารที่มีสีแดงอ่ะแค่ว่อง <laughs> นี่นะ
แดง ยังไง
โอเค แล้วก็อ่านมาแล้ว แล้วก็ตอบมาแล้ว โอเค
ไง
มันก็จะประมาณนี้นะ คลิปหน้าเขาขอมาอยากให้กินสีแดง
บายบาย
เดี๋ยวจัดให้เพราะไปบายฉี
ง่าย
โอเค เดี๋ยวจัดให้นะกินสีแดงอ่ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
บายบาย
ให้ด้วยนะ โอเค แล้วเราก็จะปิดคลิปกันแค่นี้นะ เอาบายบาย เอาบาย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  เอาหน้าเข้ามาเลยสิ มาเข้ามา เอาเออบาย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  ไปก่อนทุกคน เจอกันคลิปหน้า